ดอกใหญ่มากอุดมสมบูรณ์ค่ะไม่เคยเห็นเห็ดใหญ่เท่านี้มาก่อนค่ะ ระโงกขาวนะคะ ป่านี้อุดมสมบูรณ์ค่ะ อ้าวมื้อนี้กับพามาเก็บเห็ดระโงกนะคะเด้อฟ้าที่โถ ดอกเหลือง งามมากค่ะดูดูเก็บเลยค่ะเก็บเลยค่ะ
อันนี้อันนี้
เบิ่งในตะกร้าเพิ่นก่อนเด้อได้หลายเห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ้าว
นี่ค่ะ
ต้องเอา ค่ะต้องเอาปอกมันไว้ให้มันเกิดต่อไปแม่นบอก
ไม่ได้เอาไว้
เอาเลยแล้วก็เอาปอกมันไว้ ถ้ามันแก่ก็ให้มันเกิดเนาะตัดตีนมันออกบางทีได้เป็นเสื้อต่อไป โอ้อันนี้ก็คือในสวนนะคะอุดมสมบูรณ์ค่ะอันนี้เป็น
นี่ค่ะ
สวนในสวนในนาค่ะในป่าในนาในโคกค่ะอ่าเห็นยังไอ้แดงๆในเห็ดก่อเนาะ
เห็ดก่อ
จ้ะ หากินของกินบ่อึดบ่อยากเด้อเบิ่งดูค่ะนี่นี่เจอเห็ดแล้วค่ะโอ้ สวยมากเลยค่ะทั้งแก่ทั้งอ่อนค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะโอ้โห สวยมากเลยค่ะอันนี้ก็หนุ่มๆอยู่นะคะ ค่ะ นะคะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บรอญาติค่ะเก็บรอญาติมาเอาค่ะ นี่นะคะนี่นะคะ โอ้นี่นะคะ
โอ้โหโห
ค่อยๆหน่อยค่ะค่อยๆหน่อยค่ะ
ค่อยๆนั่งสก่อนแถวนี้ก็ดูก่อน
อย่าเพิ่งไปเหยียบใบตองนะยายนุ่มถ่ายก็มาเลยพี่
จุ้มจุ้มอันนี้บุดูนี่ เอาเหยียดสก่อนนะนางตื้มนี่ในตีน เอานี่ทายนี่ตรงนี้เด้อนี่เอา
เอาตรงนี้ก่อนยายนุ่ม
มันได้ได้แต่มันมันซักว่ามันหาบ่เป็น
คนหาเป็นกับหาบ่เป็นมันต่างกันได้เนาะ
โอ้
ค่อยก็หาไม่เป็นนู่นสวยเอาตรงนี้ก่อนยายนุ่ม เอาตรงนี้ก่อนมันแก่ก่อนนี่เดี๋ยวมันจะได้เหยียบเอาตรงเท้าเราก่อน โอ้เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
โอ้ย คนศีรษะนี่
เออ เดี๋ยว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 
นี่แม่นแล้วนะ
อะไรเห็ดอะไรนี่ยายนุ่มเห็ดหรือเปล่าไม่ใช่
โอ้สองดอกแล้วที
อืม
อิ
หากินตามป่านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันอยากอันนี้ ปะนุ่ม
ของป่าค่ะ
มันอยากอันนี้
มากอะนะ
เอามากอย่าง
มึงจะหลอกกูมากอันนั้น
กูจะว่ามึงสิมาเอา
บ่แล้วกูจะจับเบิ่งแล้ว
อ่า ก็ยังว่าหานะหมูนี้กูบอกมันหกกูบอก
ไปหาไก่แท้
มาอยู่อ่ะนี่ก็สวยแล้ว
เห็ดอะไรเนาะขาวๆนี่ เห็ดดินสงสัยเห็ดดินเห็ดดินค่ะ โอ้ยายนุ่มเอาเอาไม้มาอันนั้นเลยกลัวเหมือนกัน ตรงนี้ค่ะ
ก็เท่าแล้วตุ้มนี่บ่นี่
เห็ดเผลอ ไม่ต้องเอาอะไรเอาอะนั่งจันโอ้ยดูสิคะเห็ด อืม
โอ้
แก่แล้วเนาะเอาได้ไหมยายนุ่ม
โอ้จนเหยียบโอ้เสียดายดิ
เสียดายตรงนั้นน่ะนะโอ้ยทิ้ง
บ้าเงิน
อืม
คำว่าไม่ได้เห็นเนาะก็เลย
เออมาเหยียบเบอร์ นี่เลยเบอร์เขาว่าว่าจะเหยียบใบตองห้ามเหยียบใบตอง เคยเห็นเขาไปหานะเขาจะเขี่ยเขี่ยแล้วก็ค่อยเดินได้ยายนุ่มเอ้ย
เออก็หันไป
ในฟากโน้นนะ มีไหมค่อยเจ้าเขี่ยไม่ใช่อะไร ใส่ถึงจังแมสเองนะโอ้ตายยังใส่แมสเลยเบอร์
ไปไม่ขึ้นไปสู่ยันมือจัก
เออ ค่อยสีขึ้นไปแล้ว สีเศร้าแล้ว โอ้ยเจียวกัน แถวนี้ยังไม่ได้มาจะคือแบบนี้นุป่าท่านนี้ยังจะมาหาหรือยัง
ก็เลาะลงไปพูดโค้งพวกเขามันหกเนาะอะไรเงี้ยมา
มันเปลี่ยนมันสิได้จะมือนะว้าวหกเลยเนาะ ดู
โอ้ยเห็นนี่ปลุงนี่ก็มาเอาแต่เช้าผมจืม
มาเอามากันสิขึ้นอี มันสิขึ้นอีอยู่
อันนี้เอาแล้วเราก็เมื่อเลยเช้าเนี่ย
เออ เออเรา
เราเอาไว้ให้มันกินแล้วเราก็เมื่อ
เรานอนเฝ้าเห็ดเนาะ นอนเฝ้าเห็ดค่ะ โอ้เห็ดอย่างไรนี่
เห็ดแดง
เห็ดแดงโอ้โหน่าอร่อยเห็ดแดงหรือเห็ดก่อเขาเรียกว่าเห็ดแดงบ่
อันนี้เห็ดแดงไม่ใช่เห็ดก่อแดงน้ำหมาก
โอ้ ค่อยไม่รู้เรื่องเห็ดเลยนะเนี่ย
อืมเห็ดแดงน้ำหมาก
โอ้คัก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 
อืม
หาไปเรื่อยๆค่ะ
แดงน้ำหมาก
โอ้ยตัวอ่อนก็มีนี่จ้ะ
อืม อืม เห็นไหม
เห็นเห็นสวยค่ะสวยค่ะ โอ้โห สมาชิกหาช่วยค่ะดูหน้าก่อนค่ะอู้ เอาหาสิหาสิหาช่วยเด้อ อ่ะ นะ โหดูสิคะลูกสมุนเยอะแยะเลยค่ะไม่ต้องกลัวโจรนะคะเพราะมีอารักขาสองข้างค่ะ <laughs> ชื่ออะไรโอ้น่ารักน่ารัก เรามีอารักขานะคะเราไม่ต้องกลัวนะคะเอาน้ำหมดแล้วน้ำมันแตกหมดแล้ว
เยอะจังเลย
นี่นี่แตกหมดแล้วให้ดิน น้องนำโชคค่ะน้องนำโชค
เขามีทันได้หาได้แถวทางไหนเห็ดละงกนะ
โอ้จะเต็มกระตาเต็มกระยำแล้วจ้ะ
ไม่ใช่นี่เขาจะเต็มกระตาเนี่ย จ้าดีจ้าค่ะ
นี่เด้นี่เด้นี่
จ้าเป็น
เอาปนุมาเอานี่
อัน มาฮอดมาฮอดเรือนหรอบอกค่ะ
สวย โอ้ยอยู่จะดี
เอออันเข้าไปแล้วไปวางมันยายได้บ่ยายมาหาเห็ดสิเด้อ
อืมที่เป็นเสือ เฮ้ยอันนั้นแหละมันแซ่บนะ
บ่มีค่ะบ่มีค่ะเมื่อเช้านี่ว่าจะเอาเก้าอี้ไปตั้งไว้ในประตูลืมมันมาเช้านะ ค่ะค่ะ
ท่านสมัยค่ะเดลิเวอรี่ถึงบ้านเลยนะคะเจ้าของก็มาหาเห็ดก็เขาก็มาส่งของอยู่บ้านค่ะ
ไปเอาไปนั่นนะ
ท่านสมัยมากเลยเอามาเอายายนุ่ม
โอ้ยนั่นมันตุ้ม
เห็ดไม่เห็นเห็ดนะยายนุ่มนี่
นั่นแหละเว้ย ตายแล้วกูเสีย
เออ ด่าแนวเลย เห็นไหมคะแก่แล้วค่ะดูดูยายเลียบุมันกินได้อยู่ไหมยายเลีย
แก่ก็จะเอาแก่ก็เอา
เอาเนาะไปนึ่งได้อยู่เนาะโอ้สวยๆค่ะอันนี้อยู่ริมริมสระนะคะ ขุดสระค่ะ นี่นะคะจะให้ดูค่ะไปหามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกใหญ่มากอุดมสมบูรณ์ค่ะไม่เคยเห็นเห็ดใหญ่เท่านี้มาก่อนค่ะ ระโงกขาวนะคะ ป่านี้อุดมสมบูรณ์ค่ะเห็นไหมคะ จะให้ดูค่ะ หามาไว้ตั้งแต่ตอนเช้าอันนี้ก็คือว่าหาที่ที่เขาเรียกว่าอะไรที่โคกที่สวนของเรานะคะเห็ดเกิดขึ้นธรรมชาติค่ะเพราะว่าป่านี้เป็นป่าอ่าเขาเรียกว่าป่าตองกรุงเนาะไม้กรุงไม้เต็งไม้รังค่ะเห็นไหมคะ หนูจะให้ดูดอกใหญ่อันนี้มือเรานะคะนี่ค่ะมือเราค่ะมือเราค่ะระโงกขาวระโงกเหลืองนะคะบางคนก็จะชอบระโงกเหลืองอร่อยบางคนก็ชอบระโงกขาวนะคะอันนี้ก็เห็ดดินค่ะ เห็ดเขาเรียกว่าที่บ้านเราเห็ดเขาเรียกเห็ดไส้เดือนเนาะ อยู่แถวนี้เขาเรียกอย่างนี้ค่ะแล้วก็เห็ดกระปั้นเสือค่ะ แล้วก็เห็ดก่อนะคะแดงๆเห็ดก่อค่ะ ค่ะจะให้ดูนะคะ หามาแล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าตากลมไว้เนาะผึ่งลมไว้เนาะค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวจะไปหาเพิ่มอยู่ค่ะ นะคะ เราก็ล้อมรั้วไว้นะคะ ใหญ่มากค่ะ จะให้ดูนะคะใหญ่จริงๆค่ะโอ้โหไม่เคยเห็นเห็ดอะไรที่สมบูรณ์ขนาดนี้มาก่อนเห็นไหมคะเต็มจอเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็นะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ อันนี้เห็ดระโงกเหลืองนะคะ อันนี้เห็ด กระปั้นเสือ เห็ดหน้าวัว เห็ดไส้เดือนเนาะ เห็ด เห็ดแดง แดงใหญ่ แดงเล็ก เห็ดดินนะคะ มีหลายเห็ดค่ะ
เห็ดแดงค่ะเขาว่าไว้
เป็นเป็นยังไงโอ้
เห็ดก่อ
ใช่เหรอคะ เห็ดก่อ
เห็นว่าเห็ดแดงเขามีหูจัก
โอ้
เขา
เห็ดเห็ดก่อเหรอคะ
เขาสิห้องเห็ด
โอเคค่ะ ได้เยอะค่ะ หามาได้เยอะนะคะ เดี๋ยวไปหาอีกรอบค่ะ เพราะว่าอยู่ในป่าเห็ดค่ะ นี่นะคะ ให้ดูค่ะ
ลาย